น้อยคนที่ไม่รู้จักพระกริ่งจอมสุรินทร์เป็นรุ่นที่คนตามหาที่สุดถูกลอบสังหารด้วยการกระหน่ำยิงไม่เสียชีวิตเลยนะมีพระจอมสุรินทร์องค์เนี้ยอยู่ในคอ
แต่ละคนจะเก็บไม่ค่อยบอก
องค์นี้ก็ว่าถือว่าพุทธคุณแรง
พระกริ่งจอมสุรินทร์ของหลวงปู่ดูลย์อตุโล วัดบูรพาราม รุ่นปีพ.ศ. 2513 เป็นหนึ่งในพระกริ่งที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดพระกริ่งแห่งภาคอีสาน ด้วยประวัติการจัดสร้างที่ชัดเจน มีพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ เป็นพุทธศิลป์แห่งอีสาน มีพุทธคุณครอบจักรวาล ชื่อเสียงกล่าวขานระบือไกล
วัตถุประสงค์เนี่ยเขาสร้างเพื่อจะหาเงินเนี่ยเพื่อไปสร้างพระประจำจังหวัดสุรินทร์ถ้าพูดถึงพุทธานุภาพเนี่ยจะออกเป็นทางคงกระพันเลยเหนียวประมาณเหนียวแบบใครครอบครองมีพลังมีอำนาจแล้วก็โชคลาภเนี่ยก็คือรองลงมา พระกิ่งนะเนื้อนวโลหะเนี่ย 3,600 องค์เนื้อทองคำ360 องค์เนื้อเงิน720 องค์ที่มีชื่อของจังหวัดสุรินทร์อันนี้คือปี 2513 จอมสุรินทร์และนี่คือปี 2515 พุทธปริตทั้งสองรุ่นนี้เป็นพระกิ่งถือว่ามีชื่อเสียงของจังหวัดอย่างสูงที่สุด ได้รับความโด่งดังเพราะว่าพุทธคุณล้วนๆเลยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อช่วงที่การเมืองมีความร้อนแรงผมไม่ได้เอ่ยนามนะแต่ว่าตามข่าวเนี่ยรถตู้ของผู้ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งเนี่ยจอดไฟแดงแล้วก็ถูกลอบสังหารด้วยการกระหน่ำยิงด้วยปืน M16 หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่เป็นอะไร ในคอนี่ก็คือมีพระจอมสุรินทร์องค์เนี้ยเนื้อทองคำอยู่ในคออันนั้นคือเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่มันชัดเจนที่สุดแล้ว ถือว่าเป็นพระกิ่งที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุรินทร์อันดับหนึ่งมวลสารด้านในเนี่ยถ้าตามตำรับของในช่างเกษมเนี่ยท่านจะรวบรวมชนวนกริ่งสำคัญสำคัญปาฏิหาริย์เนี่ยตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็มีเรื่องเล่ามาเรื่อยๆอยู่แล้ว
เหรียญหลวงปู่ดูลย์ อตุโล วัดบูรพาราม เป็นหนึ่งในพระเครื่องที่ได้รับความนิยมและเป็นที่ต้องการในวงการสะสมพระเครื่องเป็นอย่างมาก
โอ้เรียนรุ่นนี้มันเป็นรุ่นสร้างมณฑปหลวงตาปชีมั้งหลวงสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกก็เป็นเหรียญที่เขาเคารพบูชาเป็นพุทธคุณอย่างหนึ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นั่นแหละองค์นี้ก็ว่าถือว่าพุทธคุณแรง
เหรียญลักษณะมีแบบเดียวเนื้อเดียวคือเนื้อทองแดงรมดำซึ่งเหรียญ08เนี่ยเป็นเหรียญที่หายากตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันอยู่แล้วเพราะว่าด้วยการสร้างเมื่อปี 2508เนี่ยรุ่น 2 ปี 2518เนี่ย ห่างกันถึง10 ปีเหรียญเนี่ยเท่ากับว่าเป็นเหรียญที่เก่าแก่ที่สุดของหลวงปู่ดูล เหรียญหลวงปู่ดูลเนี่ยนะที่ในคลิปต่างๆที่เคยเห็นมีคนนำเสนออย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นคลิปจากจังหวัดชลบุรีมีการยิงทหารแล้วไม่ออกมีการปล้นร้านทองยิงไม่ออกกลับไปมีเวลาที่ไปคว้าปืนมายิงสวนกับคนร้ายแล้วคนร้ายตายเสียชีวิตอย่างเงี้ย
เคยได้ยินพูดอยู่แต่เราไม่เห็นกับตาก็เลยจะพอจะยืนยันบ่ได้ดอกอาจจะจริงของเขาแต่คนไม่เป็นไรมึงมีอะไรดีก็ไปหลวงปู่ดูล
เหรียญหลวงปู่ดูลท่านจะพุทธคุณเมตตาปกปักรักษาคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภก็คือฝันเห็นนิมิตเห็นเหรียญท่านเหรียญองค์ท่านจะมีเขียน95ตรงๆเลยได้น่าจะประมาณเกือบแสนนะคะเท่ากับที่บูชาเหรียญแต่อันนี้เราบูชาต่อคือจากลูกศิษย์ที่เคารพนับถือศรัทธาหลวงปู่ท่านแต่ละคนจะเก็บไม่ค่อยบอก
แม้แต่รูปภาพเมื่ออาซิมมาขอยังได้รางวัลที่หนึ่งนะ <laughs> เนี่ยรูปทั่วไปเลยในรูปไหนไม่รู้ดอกได้ในอานิสงส์บุญของแกมั้งอาซิมมาโซ่นะ
การห้อยวัตถุมงคลเนี่ย1คุณต้องอยู่ในศีลในธรรม2ตั้งใจทำมาหากิน3ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของใครทุกอย่างอานิสงส์มันจะตอบกลับคุณมาเอง